โอเค โอ้โห อ๋อไอตัวที่หนีไปคราวก่อนนะที่เราจะสู้กับมันแล้ว robot มาเสือก เฮ้ยต้องโอ้นึกว่าต้องกดคลิกขวา สู้เลยเหรอ มึงไม่ แปะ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 เฮ้ยโอ้โห
I'm just too much for you.
โอ้ I just too much for you โอ้เฮ้ยจะ อ๋อ กดที่ขวาหลบแบบนี้อะไรมึงเนี่ยอย่าพุ่งอย่าพุ่งเดี๋ยวกูหลบให้ดู ตีใส่พลิ้ววู้ ฮู้ ทำอะไรของมึง รถสวัสดจับทุ่มมึงเลยดิมันเนี่ย เอา กระโดดหลบ เออ
Opportunity only knocks once.
เฮ้ยหัวมันติดเว้ยเฮ้ยกดตัว E พุ่งไปชน อ่ะ อ๋อต้องทำให้มันติดรถหน่วยสวัสดนะ เกมนี้ไม่เหมือนแบทแมนนะคือมันจะมีเอ้ยโอ้ยหลบทันมันจะมีหลอดเลือดของบอสนะแล้วเราต้องตีบอสไปเรื่อยจนกว่าหลอดเลือดจะหมดนะแต่เกมนี้แปลกๆไงไม่รู้ว่ามีแนวทางกำจัดบอสแปลกๆสมจริงนะเขาเน้นสมจริงเฮ้ย นะครับรถคันนั้นยังไม่ได้โดน มึงอย่าพึ่ง เฮ้ยโอ้ ติดมึงติดหัวติดไม่น่าเกิดมามีเขาเลยมึง
People's hands? Bad, right?
Kick the butt ดาวยัง ดาวยัง ทำอะไรตัวเฮ้ยสเปคบัตไม่เราจะไม่ skip เราจะดู เอา ตามไปซ้ำเติมได้ไหม ไหนอยู่ดีแบบ
Impressive, huh?
แม่ง <laughs> ป่านนี้แม่งฝั่งดินแล้วฮะเอา แล้วภารกิจ200 เมตรไปทำอะไร โอ้โห ยังไกลดู โอเคไม่รู้ไปทำไมครับเดินดินไปดีกว่าเฮ้ยต้องเราเป็นสไปดี้สักอย่าง ต้องไปแบบนี้ ทำไมผมรู้สึกว่ากดเนี่ยกดแบบนี้มันเร็วกว่าวะหรือคิดไปเองวะ เนี่ย เฮ้ยหรือกดแบบพุ่งจะเร็วกว่า พุ่งแบบนี้ เออ พุ่งกดตัว E นะแบบนี้ เออ
Such thing as a small crime.
เร็วกว่าเยอะเลยเฮ้ยทำไมตึกมันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อสงสัยเมื่อกี้จะ frame rate ตกเอ้ยไม่ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อ่ะ เพราะว่าตึกผมเห็นเป็นแบบเห็นเป็นเวอร์ชัน Minecraft เลยตึกมันสภาพที่โคตรด้อยนะเมื่อกี้ สงสัยผมตั้ง ผมใส่ไปตั้งให้มัน low เกิน low อะไรเนี่ย lag จะตายอยู่แล้วเนี่ย เอ้ย พุ่ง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 ไม่ได้ วู้ ฮู้ เนี่ย อย่างนี้รู้สึกมันเร็วขึ้นว่ะเนี่ยกดตัว E อย่างเงี้ยปึ๊บ เร็วขึ้นเยอะเลยเนี่ยถ้าทำอย่างนี้มานานเนี่ยเห็นไหมวู้ วู้ โอ้ตรงนี้ไม่ไปตึกเข้าแถวนี้ด้วย กดไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอเคเรามาถึงแล้วนะที่ไหนก็ไม่รู้ ยังจัดการไอ้เรื่องตัวไอ้แรดนั้นไม่เสร็จเลย เอ้ยกูแหลกครับกูแหลกโอเคหายแล้ว เอ้าที่ไหนทางไหนล่ะครับข้างบนเหรอ กดตัว E เมื่อกี้ทำไมวะ กดตัว E ทำไมวะ กด E เพื่ออะไรวะ ไม่รู้นะเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้นั่นไงเจอแล้ว อ๋อเข้าช่องแอร์ ไม่ใช่ช่องแอร์มันช่องลมอ่ะเข้าไปแล้วเนี่ยสไปดี้เราพิ้วฮะสไปดี้โคตรพิ้วเลย เอ้ย วันนี้ก็จะ cast จบไหมเนี่ย cast จบแบบ ครึ่งเรื่องโอ้ยไม่ทันหรอก use web run อะไรเนี่ย เอาอ่านไม่ทันกำ
Wagon surrounded at all times. Is that clear?
ที่นี่มัน
You can tell, lady, this ain't no ordinary load of trash.
หน่วย เดดวิดแล้วครับ
Dr. Smythe himself has instructed that this goes straight to the incinerator.
ไม่รู้นะเรา ต้อง stealth อะลองดูสไปเดอร์แมนเรา
No matter what happens along the way,
เชื่องช้ามาก
that freak Spider-Man is still on the loose.
ไหนลองดูมาคุยกันนี่
So keep an eye out for anything suspicious, from the floor to the ceiling. Now let's roll!
อ้าวแม่ง let's roll ไปแล้วโอเค โอเคตรงนี้ก็ไต่อย่างเร็วเลยไม่มีใครสงสัย เฮ้ยอ๋อ โอ้อุ้ยมียามเอาไงกับมันอะ
Need such a heavy crew?
stealth takedown ยังไงล่ะครับ
The only thing outnumbering us here are
stealth takedown เฮ้ย โอ้ยแม่งโคตรเร็วอะถ้าเป็นแบทแมนป่านนี้ดังดังลั่นทั่ว map เลยนะเนี่ยโอ้ง่ายกว่าเยอะเลยครับ
A lot of muscle just to guard a box, huh?
ประเด็นคือตรงนี้จะ stealth takedown ไง
Hope all this security's necessary.
เอาเก็บมาเฉย
Some stuff's going down at Oscorp Tower.
คือ พวกมันมีปืนปะวะไม่มีอะ
Weird stuff. Yeah, I heard that too. Smythe's dating all the interns, right?
เฮ้ยนั่นอะไรวะ กดตัว E
Laugh it up, tough guy.
เฮ้ยหยุด โอ้โหเล่นแรงนี่ว่ะสไปดี้ จังหวะนี้ครับ takedown ให้หมดครับอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วเอาไม่รวดเร็วแล้วไม่รวดเร็วแล้วอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย takedown นั่นแหละ ต้องต่อยให้มันมึนนะแล้วก็ takedown แบบนี้ มึนยังมึนยังมึนแล้วก็ takedown โอ้ปลดล็อก yeah Fire my Spider-Man มันเขาว่าไงวะ เออ ทำอะไรวะโยนเล่น <laughs> ไงวะ เอามาหาแล้วก็ไม่รู้นะ หาเกวนไม่ใช่แล้ว เราได้คอนเนอร์เราทิ้งไว้ที่นั่นนะเอ้ยนี่ไงทางไป
Okay?
ใครบ่นอะไรวะ ตรงนู้น
I mean, there's absolutely nothing to do.
มึงเล่นปืน เอานี่ทำอะไรครับ
Guard gets more action than us right
เมื่อกี้เห็น
Yeah, and they get to watch TV. It's
take down ผมว่า มันโอ้ เนี่ยมันขึ้นสีม่วงอะต้อง stealth takedown ได้ดิ ทำไม stealth takedown ไม่ได้ เฮ้ยเมื่อกี้นั่นไง stealth takedown มานี่
Everybody line up according to height for your piece.
stealth takedown ไม่ได้ ทำไม โอ้ยเฮ้ยโอ้โหมันต่อยอย่างแรงอะ หน้าจอแดงอะเนี่ย โอ้ no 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 เวกเวกเวก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ ไอ้ปืนคนเล่นปืนมึงมานี่เลยกูขอ takedown คนแรก เล่นปืนเหรอ หน้าตาเหมือนแฟบปี้ฟราย อะไรอะไรแป๊บโอ้โอ้ยโอ้ยยิงแล้ววะ
Can't win!
โอ้ยหลบไปก่อนนะครับหลบไปก่อนหน้าจอเราแดง หายยังหายยังหายแล้วใช่ ไหม
Try to get a better angle.
กูกลับมาแล้ว ไม่ คิดถึงหรือเปล่าโอ้ take down ไอ้พวกนี้มัน take down ด้วยใหญ่ไม่ได้ครับ มันอึดเกินมั้งเนี่ยต้องต่อไปเรื่อยจนกว่าจะ down เนี่ย เฮ้ยเล่นของดีกว่าเจอของ หมดยัง โอ้สไปดี้กู look at อะไรครับตรงนั้นทำไม งอ โอ้มันเกิดทาง บังเกิด
<sighs> If I ever see another air vent.
โอเค สไปดี้กู ทำไมท่ามันไกลจังวะ โอ้ ระวังนะเว้ยสไปดี้
Why do they need all of us just to babysit a bunch of boxes?
These boxes belong to the guy that nearly wiped out the entire city,
มันถามว่าจะทำอะไรกับกล่องนี้เนี่ย
so I'm guessing it's pretty heavy.
กล่องอะไรกูยังไม่รู้เลย กล่องเนี่ยนะ
I'm just saying, they couldn't get the janitors to throw this stuff out?
I'm just
You hear what I just said? Whatever's in there could blow us all to Kingdom Come.
Relax, man.
I'll relax on my own time, after this stuff is destroyed. All right, pack it on top of what we already got here.
โอ้
Everything must be destroyed.
More guards. This guy's in charge, those two on lookout.
สไป ดี้มึงจะบ่นทำไมเดี๋ยวก็ได้ยิน
Some grunts packing things up, and
ผมว่าสไปดี้ นี่ stealth เก่งกว่าแบทแมนนะ
this guy doing? Taking pictures for the Oscorp calendar?
แต่มันเอ้ยนั่น
Let's get this stuff to the incinerator ASAP.
มัน
Good.
เอ้ย
Get a move on.
ไอ้ทางขวามือนั่นใครวะ อ๋อผู้หญิง
Don't go, little shutterbug. I hardly knew you. I have to stop this convoy before they destroy Connor's research.
โอเค เอาแล้วกูจะเอาไงครับ อ๋อช่องแอร์ ช่องแอร์เป็นสีแก่ตัวนะเข้าไปทางไกลเนี่ยเรากูว่าต้องอ้อมอ่ะ แหลกครับแหลกครับ แหลก โอเคหาย โอ้ยแหลกกด ESC ครับ
Hey.
โหแล้วลงมาอย่างนี้
Danny told me a lot of people are getting sick in Oscorp.
take down คนมีปืนนะ กูไม่ไหวกูแหลกโอเคหายแล้วหรือเปล่า โอเค อันนี้ไม่รู้ตัวนะสงสัยจะละเมออยู่ โอเค ยังไงต่อครับข้างบน นั่นหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่รู้กูไปก่อน เข้าไม่ได้ เข้ามึง นี่ด้อยอะไรครับ
So, how's the view from up there?
ทำไมขึ้น ใหญ่ตรงเนี้ย
Well, I can get a
สแกนครับมีกี่คน1 2แล้วก็
look at you slacking off.
ผมว่ายังไม่บูอะ ไปทางนี้ก่อน ไปสไปดี้ stealth ครับ มาอุ้ยหนังสือเก็บ unlock เลยมึง audio โอเคมันก็ไม่ต่างกันนี่หว่า ผมเล่นนี่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยเอากล่องได้ข่าวว่าเบาเบาหรือเปล่า หรือดัง โอเคเบาดีดีมาก เล่นของกัน ขอโทษนะ ไอพวกนี้ take down ด้วยใยไม่ได้ครับต้องต่อยไปเรื่อยๆจนกว่าจะ down ซึ่งมันลำบากเข้าใจไหม เอ้ยเมื่อกี้ได้แล้ว นั่นแหละ take down ด้วยใย ไม่รู้ทำไงนะครับแต่ต้องต่อยให้มันขึ้นเนี่ย ไปโอ้โห
Pay is the only thing keeping me here.
Did anyone?
โอ้ยกูไม่ได้จะจงใจมาหามึงเลย
Can't wait to take you out!
อยู่ดีก็เผลอโดดมาแบบไม่ซุ้มไม่เสียง กูเล่นสายนี้ก็ได้ สาย เอ้ยเดี๋ยว ขึ้นบนดีกว่า หากูเจอไหม หากูเจอไหมถามหากูเจอไหม เฮ้ยเล่นของ เมื่อกี้เจอของ เล่นของเล่นของ take down ให้หมดครับ ของแล้วจังหวะนี้ take down ให้หมดโอ้ไม่หมด ต้องหนีหนีหนี ไอ้นี่ไอ้นี่ เอ้ยมวยปล้ำ ไฟดีชอบเล่นมวยปล้ำ ผมว่ามัน สไตล์การสู้มันไม่เหมือนในแบทแมนนะมันดูพิวมากกว่ามัน ดูไม่สมจริงไงไม่รู้อะ มาขึ้นไปครับตรงนี้ ต้องค่อยๆเดินแล้วเมื่อกี้แบบ เดินไปแบบผ่านๆ เดินเนี่ยเฮ้ยกด control โหนี่มันย่องแล้ว โอ้ย